รถ 7 ที่นั่งผ่อนเพียง 13,000 บาทนะคะกับ Honda CRV 2.0e นะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งของแบรนด์ Honda ไมล์ใช้งานคันนี้หลักหมื่นเท่านั้นนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะฟังก์ชันออปชันมาเต็มนะคะสำหรับใครกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานอยู่นะคะแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ไปรับชมรายละเอียดตัวรถได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุชพามาอัปเดตนะคะ ฝั่งสาขา 2 ของเรานะคะ และก็เจอคันนี้นะที่น่าใช้งานมากเลยนะคะ กับรถ 7 ที่นั่งสวยๆนะคะ ราคาจับต้องได้ คันนี้นะคะได้เป็น Honda CRV 2.0e นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งของ Honda พี่ขาคันนี้ตัวรถเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้เป็นไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลนะพี่นะคะ ราคา 749,000 บาท มาพร้อมการใช้งานคันนี้เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ พี่ขาได้รถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะ สวยๆ กริบๆเลยนะ และคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ เริ่มต้น 2.79 บาทเท่านั้นค่ะพี่สีเทาดำสวยๆนะ ฟังก์ชันมาเต็มเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์นะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะ มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าคันนี้นะคะ พี่ขาได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยเดิมเลยนะ กันชนด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าโดนชนมาแน่นอนสภาพสวยๆเลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้า 2 จุดแบบนี้สวยๆนะคะ กันชนเดิมสวยๆมาพร้อมไฟนะคะ ไฟ full แบบ LED ด้วยสวยเดิมโรงงานไฟ daytime มีมาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้า มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ตัวรถเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะคะ คันนี้สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนและที่สำคัญนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นที่ 2.79 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆขาสนใจสามารถทักแชทหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยพี่ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักโดนชนมาแน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆแม็กเดิมโรงงานด้วยนะคะสี two-tone แบบนี้เลยสวยๆนะขอบ 17 ยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกยางนะคะ บอกได้เลยว่ายังใช้งานได้ยาวๆนะคะ ภายในโป่งซุ้มล้อหัวน็อตรอยเมคอัพเดิมโรงงานนะ อยู่สภาพเดิมสวยๆเลยนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ บอกได้เลยว่าติดตั้งเดิมโรงงานไม่มีสะเก็ดหิน สีเดิมโรงงานรอบคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิม Honda เลยค่ะพี่ คันนี้สวยน่าใช้มากเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ นุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะพี่ขาได้เป็นรถ 7 ที่นั่งของแบรนด์ Honda นะคะพี่คุ้มเลยนะคะกับ Honda CRV 2.0e นะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ สวยหรูมากคันนี้นะ ฟังก์ชันมาเต็มเลย สีด้านข้างนะ สีเดิมนะ สีประตูเรียบเนียนนะคะ ไม่มีการทำสีมานะ และมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันค่ะพี่ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำค่ะพี่ถาได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะไม่มีช้ำเลยสมบูรณ์เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะพี่คอนโซลตรงกลางนะคะ มีมาให้สวยๆแบบนี้ หน้าจอ touch screen นะคะ ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ไมล์ใช้งาน 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะพี่ขาในส่วนของรายละเอียดนะคะคอนโซลด้านหน้าตัวรถเดิมโรงงานไม่มีช้ำไม่มีชำรุดเลยค่ะพี่ สวยๆมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ เดี๋ยวเปิด สำเนารถให้ดูเลย คันนี้นะคะได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ พี่ขารถมือเดียวเลยนะพี่สวยๆคุ้มๆเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างคันนี้นะคะ ซอกประตูนะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ ตัวหัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะ ทั้งบนและด้านล่างเลยนะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนแผงประตูด้านข้างสีดำเรียบเนียนสวยๆไม่มีชำรุดเลยนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะคะคันนี้รับประกันมาให้นะคะ ตัวโครงสร้าง เดิมโรงงานรอบคันเลยค่ะพี่ และในส่วนของรายละเอียดนะคะเสาบีหัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะ รอยสติกเกอร์ต่างๆ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะแผ่นเพจสีเขียวแบบนี้จากโรงงานนะคะ มีให้เห็นด้วยนะคะ พี่ขาคันนี้สวยคุ้มมากๆเลยนะคะ กับ Honda CRV 2.0e นะคะ ปี 2019 ราคา 749,000 บาท เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะพี่อ่ะเบาะด้านหลังนะคะ พี่ขานั่งสะดวกสบายไม่มีแออัดมาพร้อม แอร์ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยที่ชาร์จแบตมีมาให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะพี่นะนี่นะคะ ครอบครัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะไม่ต้องถึงขั้น Fortuner นะสำหรับรถที่นั่ง วันนี้นะคะพี่ขา Honda CRV เขาจัดมาให้แล้วพร้อมฟังก์ชันเต็มนะคะกับคันนี้เลย 2.0e เป็นเครื่องขับ 2 บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันค่ะพี่ ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ ทั้ง 4 บานนะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะการันตีมาให้แล้วความสวยของตัวรถนะเดิมโรงงานรอบคันนะคะแผงประตูด้านข้างเดิมนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ และได้แอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 8 ใบเลยค่ะพี่คันนี้นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยก็มาเต็มให้แล้วเช่นเดียวกันนะ ด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยดีไซน์ตัวด้านหลังมาให้ใหม่แล้ว ไฟท้ายได้เป็นแบบใหม่แล้วนะคะสำหรับ Honda CRV คันนี้นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ สวยๆหรูๆเลย ไฟท้าย LED เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนค่ะพี่ กันชนด้านล่างนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ คุ้มเลยนะ กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมนะคะ มาพร้อมที่ปัดนะคะ ตัวน้ำฝนด้านหลังนะคะ เดิมโรงงานด้วยนะคะพี่แล้วก็ ตัวกระจกเดิมนะคะสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะแล้วก็หลังคาเนี่ยเดิมหมดเลยนะคะพี่ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนสวยๆเลยนะคะใครสนใจคันนี้นะคะรถ7ที่นั่ง Honda CRV นัดมาดูรถได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะพี่ขาติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะแล้วก็กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะที่เปิดออโต้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะที่เก็บห้องสัมภาระด้านหลังนี่นะคะสวยๆเลยพี่เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆนะคะหรือว่าเราจะพับเบาะตรงนี้เก็บได้นะคะเบาะด้านหลังเก็บได้เช่นเดียวกันสามารถขนของได้หรือว่านั่งเป็นแบบครอบครัวได้ไม่แออัดค่ะพี่ด้านหลังตัวรถนะสวยๆค่ะฟังก์ชันมาเต็มนะคะโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันไม่เคยมีประวัติชนท้ายมาแน่นอนไฟท้ายแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะไฟท้ายเดิมๆสวยๆนะเดิมโรงงานเลยนะคะพี่รอบคันได้เป็นสีเดิมเช่นเดียวกันนะคะสวยๆเลยเดี๋ยวพารับชมนะคะตัว part กระจกเดิมโรงงานนะคะรอบคันสวยๆนะคะแล้วก็มารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะกว้างๆแบบนี้นั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะพี่ขาและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้ง4บานนะคะอย่างที่แจ้งเลยคันนี้นะคะพี่ได้โครงสร้างหลักเดิมโรงงานเลยแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะสามารถแวะมาดูรถมาลองรถมาลองขับได้นะคะพี่นะและภายในตัวรถนะคะฟังก์ชันมาเต็มนะเดี๋ยวนุชพาชมนะคะซอกประตูเดิมโรงงานนะคะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะแผงประตูด้านข้างคนขับที่นะคะปรับกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะที่ปรับกระจกก็อยู่สภาพเดิมด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะฟังก์ชันด้านในกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้ นะคันนี้ไมล์ใช้งานเดิมค่ะพี่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะเดี๋ยวหนูสตาร์ทเครื่องโชว์เลยนะคะ อ่ะ นี่เลยนะคะพี่สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะไมล์ใช้งาน 76,130 กิโลค่ะพี่คันนี้ไมล์เดิมโรงงานด้วยพวงมาลัย multifunction นะคะสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะตัวพวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะพร้อมหน้าจอ touch screen นะคะระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แอร์แบ็ก8ใบเลยค่ะคันนี้บอกได้เลยว่าระบบรักษาความปลอดภัยมาเต็มนะคะสวยๆแบบนี้ฟังก์ชันเต็มแบบนี้ผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขอรายได้อยู่ที่ 25,000 บาทนะคะสามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวจบนะคะท่านไหนสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะด้านบนมีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะคะไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะคะพี่ที่บังแดดก็สภาพสมบูรณ์สวยๆเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวใช้กล้องถอยหลังมาให้นิดนึงนี่นะคะกล้องถอยหลังนะคะกว้างๆมองได้ชัดแบบนี้เลยนะคะพี่นะแล้วก็มาพร้อมนะคะเป็นเบรกมือนะคะอยู่ตรงนี้มีมาให้แล้วนะคอนโซลตรงกลางนะคะที่วางแก้วที่เก็บสัมภาระโอ้โหครบเลยค่ะพี่ พี่ท่านไหนสนใจนะคะมาเลยค่ะพี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะพี่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะพี่รับรองได้ไปคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะกับ Honda CRV นะคะ 2.0e เป็นตัวเครื่องขับ 2 นะคะและเป็นรถ 7 ที่นั่งกับแบรนด์ Honda สวยๆเลยค่ะพี่กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมสีเดิมโรงงานรอบคันนะคะกระจกพับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ได้มาพร้อมไฟเดิมโรงงานด้วยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยสำหรับตัวไฟหน้ารถคันนี้นะคะ สภาพตัวรถนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะ ติดต่อมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นิดนึงนะว่าสภาพหน้าห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ค่ะ พี่ขาได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องลูกค้าเห็นได้เลยนะว่ารอย QC เดิมโรงงานหัวน็อตแต่ละจุดนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขเลยนะสำหรับตัวหัวน็อตนะคะโครงสร้างหลักเดิมสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีติดตั้งมาให้จากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกเดิมรอยแม็กอาร์ครอยกลมๆ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะกับความสวยคันนี้เลยนะคะใครสนใจนะกับ Honda CRV นะคะ 2.0e เป็นรถ 7 ที่นั่งขับ 2 นะคะ สวยๆ เลยปี 2019 ราคาคันนี้ตั้งขายเพียงแค่ 749,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง 13,000 บาท เท่านั้นพร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.79 บาท ท่านไหนสนใจนะคะโทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ